จริงๆ แล้วความทันสมัยของบอร์กโดก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อ 100 ปี๋นะก้า เปิ้นเลยฮ้องว่าเป๋นยุคโมเดิร์นเอราของ Chateau Mouton Rothschild เพราะเมื่อสมัยนั้น Baron Philippe Rothschild ได้เข้ามาบริหาร ต๋อนนั้นอายุได้ 20 ปี๋ ดูฮูปเปิ้นลอ ปะทะ อย่างหล่อ ได้เปลี่ยนวิธีก๋านผลิตและก็วิธีก๋านจัดจำหน่ายตึงหมดเลย ต๋อนแรกก็มีคนคัดค้านว่าจะเปลี่ยนแปลงโวยจะอี้ได้จาใด แต่ในที่สุดจ๋นเถิงปัจจุบัน ไวเนอรี่บอร์กโดหลายๆ แห่งก็ได้มีคนทำและปฏิบัติต๋ามจ๋นทุกวันนี้ Baron Philippe เปิ้นฮู้ดีว่าตี้ดินแถบนี้สามารถสร้างไวน์ตี้ไปได้ไก๋จ๋นเถิงขั้นระดับเมด็อกเลยทีเดียว ก็เลยตั้งใจ๋ตี้จะเอา Chateau Mouton Rothschild ขึ้น First Growth หื้อได้ เป๋นความภาคภูมิใจ๋ตี้ตระกูลเดียวกั๋นจะมีไวน์ขึ้น First Growth เถิงสองตั๋ว ในปี๋ 1945 ก็เลยเป๋นจุดเริ่มต้นตี้หื้อศิลปินมาออกแบบฉลาก และก็ได้สร้างห้องเก็บไวน์ขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายตั๋วในการผลิตเพิ่มขึ้น ห้องนี้เปิ้นฮ้องว่ากองเช ซึ่งมีความหมายในภาษาฝรั่งเศสว่าห้องใต้ดินขนาดใหญ่ ดูแล้วเหมาะขนาด ใค่ได้อี้สักห้องตี้บ้านเนาะ ต่อมาในปี๋ 1933 Baron Philippe ก็ได้ซื้อตี้ข้างๆ เข้ามาแหม เป๋นตี้ของชาโตดามายัก ภายหลังถูกจัดอันดับเป๋นไวน์จั๊นห้าหรือ Fifth Growth ตี้บ้านเฮาชอบฮ้องกั๋นว่าไวน์ตุ๊กต๋าเดี่ยวนั่นเนาะครับ ต่อมาในปี๋ 1970 Baron Philippe ก็ได้เพิ่มคอลเลกชันไวน์จั๊นห้าเข้ามาแหม โดยได้เข้าไปซื้อชาโตแคลร์มิลง เป๋นแปลงตี้อยู่ใก้ๆ กั๋นนั่นเนาะ และก็บ่ใจ้ไวน์อะหยังตี้ไหน ก็เป๋นไวน์ตี้เฮาฮ้องว่าตุ๊กต๋าคู่นั่นแหละครับ แน่นอนว่าในสมัยนั้น ก๋านทำไวน์ดีๆ จะทำหื้อมีชื่อเสียง และใครๆ ก็ใค่อยากทำ และตี้สำคัญมันก็สามารถทำเงินได้นัก แต่ Baron Philippe กลับพลิกตำรา แล้วก็กลับมาสร้างนวัตกรรมอันใหม่ขึ้นมา คือเป๋นคนแรก คือเอา Mouton ตี้คนฮู้จักไปทั่วโลก มาทำไวน์ขายในราคาตี้คนทั่วไปตี้จับต้องได้ ก็เลยเป๋นช่วงเวลาตี้ผลิต Mouton Cadet เป๋นเตื้อแรก และก็เลยใจ๊เป๋นจื้อไวน์ตั๋วตี้สอง รองจาก Chateau Mouton Rothschild Mouton Cadet มีความหมายว่าน้องชายคนสุดท้องของ Mouton ปัดโธ่ ว่าบ่ได้เน่อ แบรนดิ้งเปิ้นสุดยอด กึ๊ดออกมาได้จาใดเนี่ย จุดพลิกมาจากแต่ก่อนน่ะ มันมีอยู่ 3 ปี๋ตี้องุ่นน่ะบ่ได้คุณภาพเลย มันก็เลยเอามาแป๋ง Chateau Mouton Rothschild ก็บ่ได้ ดังนั้นก็เลยเอาไวน์มาขายในจื้อของ Mouton Cadet เรื่องราวมันก็เลยเป๋นจาอี้ ก็เลยเป๋นประเพณี เป๋นต้นแบบตี้ไวน์ Mouton ตี้แปงระดับโลก มีไวน์ Mouton ของบอร์กโดตี้ก๋ายเป๋นแบรนด์ตี้มีชื่อเสียง และราคาก็บ่แปงตวย และก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ฝากกดติดตามกั๋นตวยนะครับ